พี่ตำรวจฝากบอกคุณโจรนะคะ คิดจะก่อเหตุในเมืองตรัง คิดให้ดีหน่อยค่ะเขาติดระบบกล้องวงจรปิดทั่วเมืองแล้วนะคะ
ที่อันนี้ที่ท่านผู้การเขาให้สัมภาษณ์นะครับ
ผลการจับกุมคดีอาชญากรรมได้ 100% ที่สภ.เมืองตรัง พลตำรวจตรีภัทรวิทย์ คีตโมทนียกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยพันตำรวจโทภูริทัศน์ชัยสอน รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองตรัง นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมศูนย์ Real time crime center RTCC ที่มุ่งหมายทำให้ตอบสนองต่ออาชญากรรม หรือเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นมีประสิทธิภาพ ทันท่วงที มาประยุกต์ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ และปรับให้เหมาะสมกับจังหวัดตรัง ต้องเชื่อมโยงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่สำคัญต่อปฏิบัติการทุกรูปแบบ เข้ามาแสดงบนหน้าจอขนาดใหญ่ โดยใช้เทคโนโลยีการเชื่อมต่อข้อมูลมาแสดงผลใหม่
เนี่ยกล้องวงจรปิด อันนี้คือเราดูจากมือถือได้เลย
และทำให้เชื่อมต่อข้อมูลจากแหล่งข้อมูลได้อย่างไม่จำกัด
แล้วเราก็รู้
เช่น จากกล้อง CCTV ของตำรวจ
ขาหนีเพราะว่าหน้าร้านนั้นไม่มีกล้องแต่ตอนนี้เราไปติดแล้วใกล้ๆตรงนั้นเราไปติดแล้วนะครับ
กล้อง CCTV ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กล้อง CCTV ของประชาชน
อันนี้ขาหนี
เอกชนหรือห้างร้านต่างๆ
เนี่ยอันนี้กล้องจากบ้านประชาชนนะฮะ อันนี้
เพื่อให้ติดตามสถานการณ์ทุกที่แบบเรียลไทม์
ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเราเชื่อมมาแล้ว
เสริมระบบกล้องที่ใช้ตรวจจับทะเบียนรถโดยอัตโนมัติ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จับกุมคนร้ายได้ทันท่วงที
เนี่ยกล้องวงจรปิดอันนี้คือเราดูจากมือถือได้เลย
ส่งผลให้การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำได้มีประสิทธิภาพขึ้น
อันนี้ร้านเขา เป็นร้าน
โดยพันตำรวจโทภูริทัศน์บอกกับเรานะคะว่า
ซ่อมรถ
ศูนย์ Real Time Crime Center RTCC สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคสนามได้โดยตรง
คนจีน อันเนี้ยจากข้อมูลจาก ก็คือเขาใช้รถคันนี้ครับ
เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ
ใช้รถคันนี้เราก็รู้ว่าผ่านมาจากทางไหน
ศูนย์จะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบได้อย่างครอบคลุม
ใช่ครับ ใช่มันจับคันนี้ด้วย
ซึ่งศูนย์นี้มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วส่วนใหญ่รถยนต์มันจะไปวิ่งเลนกลางอยู่แล้วมันก็เลยอันนี้อันแรกที่เราผลิตสำเร็จ
ใช้เพื่อการสืบสวน เพื่อการจราจร ศูนย์เก็บข้อมูล เป็นฐานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของแต่ละสภ.
ก็แล้วคราวนี้อันนี้กล้องที่เราเชื่อมมาอันนี้ก็กล้องไม่ใช่ของเราติดเองนะเป็นของตำรวจทางหลวง
ที่ศูนย์ยังมีกล้อง LPR ที่สามารถตรวจจับแผ่นป้ายทะเบียนรถ
กล้องนี้ก็ไม่มี เราก็รู้ว่าเนี่ย
ต้องสงสัยว่ามีใช้เส้นทางไหนบ้าง
แล้วก็มีรถตามด้วยเรารู้เห็นว่ามีรถตามตลอด
ช่วงเวลาไหน เพื่อเป็นประโยชน์ในการไล่เรียงติดตามตัวคนร้าย
สุดท้ายก็ใช้ license plate
และยังมีกล้อง LPR มากเท่าไหร่
ของ
จะสามารถติดตามรถต้องสงสัยได้มากเท่านั้นค่ะ
ระหว่างจังหวัดนะครับ
ตอนนี้เรามีกล้อง CCTV
คราวนี้เราก็รู้ว่าไปสตูลไปหาดใหญ่ก็จบ
ที่เชื่อมต่อเข้าศูนย์ RTCC ทั้งหมด
เอากรีดรถไหม
325 ตัวค่ะ เป็นกล้องของเรา
ได้ หากล้องแรกให้ได้ตอนนั้น
112 ตัว กล้องของเทศบาลนครตรังกว่า 150 ตัว
เราหากล้องแรกได้เราก็แรกที่เราได้ตัวนี้
และยังมีกล้องของเทศบาลนครตรังอีก 300 กว่าตัว
จากบ้านคนไงนี่ไม่ได้เชื่อม เพราะว่าตอนนั้นเราต้องหากล้องตัวแรกให้ได้ว่ามันคันนี้ขีดหลังจากนั้นแป๊บเดียวเราได้หมดเลย
ที่อยู่ระหว่างเซตระบบ กล้องของเอกชนจำนวน 20 ตัว และยังมีกล้องจากอบต.และเทศบาลอื่นๆที่ได้เชื่อมต่อเข้ามาค่ะ
เนี่ยมันจะยื่นมือไปขีด กล้องที่บ้านคนติดให้เราเองใหม่แล้วก็มาเซฟในนี้
ได้แก่เทศบาลตำบลนาตาล่วงเทศบาลตำบลบ้านโพ อบต.ควนปริง รวม ทั้งนี้ได้ขอความร่วมมือไปยังท้องถิ่นอื่นๆ
แต่อันเนี้ยเรา โป๊ะเชะได้กับกล้อง license ไปสมุดเลย
รวมทั้งเข้าไปให้ความรู้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ
เรามีกล้อง license plate อยู่อีกตัวหนึ่งครับ เราก็เห็นป้ายมัน แค่นี้แหละมันไม่สรุปก็คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่
การติดตั้งกล้อง ให้สามารถใช้ให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายและเพื่อเป็นประโยชน์ต่อแนวทางสืบสวน
กลางคืนมันดูป้ายยาก แต่ถ้า license plate จับได้ทั้งกลางวันกลางคืนกลางคืนก็จับได้
ซึ่งหลัก การสืบสวนในต่างประเทศจะให้ความสำคัญกับการตรวจภาพจากกล้องเป็นอันดับแรก
เนี่ย ผ่าน license plate เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นก
และในส่วนของกล้องจากบ้านเรือน ปัญหาที่พบอยู่ในตอนนี้ คือเป็นกล้องที่ติดตั้งให้ส่องมาเฉพาะหน้าบ้าน หรือภายในบ้าน หากกรณีเกิดเหตุร้ายในบ้าน จะเห็นแค่จังหวะที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุ แต่ไม่สามารถมองเห็นว่าคนร้ายเดินทางมาและหลบหนีไปในทิศทางใด ทำให้การติดตามจับกุมขาดการเชื่อมโยงกัน ดังนั้นหากประชาชนหรือเอกชน ต้องการติดตั้งกล้องให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่สภ.เมืองตรังค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 10 ตำรวจเอก บุรินทร์ จันเศรษฐ์ 080 041 1646 ค่ะ และทางด้านพลตำรวจตรีภัทรวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังบอกกับเรานะคะว่า ในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองตรังนั้น เป็นย่านเศรษฐกิจ ชุมชนเมือง ซึ่งสภ.เมืองตรังได้เริ่มทำโครงการนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีพันตำรวจโทภูริทัศน์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองตรัง เป็นคีย์แมนสำคัญในการขับเคลื่อน ตอนนี้เรามีกล้อง 300 กว่าตัว ถือว่าเป็นครอบคลุมระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ยังไม่ทั่วถึง เราอยากให้สภ.อื่นๆ ได้ดำเนินการด้วย ถ้าทุกสภ.ได้ประสานงานเชื่อมกล้อง CCTV เข้ามายังศูนย์ RTCC ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมอาชญากรรม ทั้งเป็นประโยชน์ต่อการป้องปราม และการสืบสวนจับกุมคนร้าย ตอนนี้เราได้ก่อสร้างศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 ที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง สิ้นปีนี้จะแล้วเสร็จ เราจะได้เชื่อมโยงระบบของสภ.ทั้ง 16 แห่ง ของจังหวัดตรังมาไว้ที่นี่ สามารถควบคุมเหตุแบบเรียลไทม์ได้ สามารถเผชิญเหตุได้ทันท่วงที ตอนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ได้ของงบประมาณจากจังหวัดตรังจำนวน 10 ล้านบาท เพื่อติดตั้งกล้องเพิ่มอีกในสถานที่สำคัญๆ เช่น แหล่งท่องเที่ยว เส้นทางไปยังแหล่งท่องเที่ยว เส้นทางออกนอกจังหวัดตรังทั้ง 4 มุมเมือง ได้แก่ เส้นทางตรังสตูล เส้นทางตรังนครศรีธรรมราช เส้นทางตรังพัทลุง เส้นทางตรังกระบี่ ยิ่งกล้องมีมากขึ้น เหตุที่จะเกิดขึ้นจะลดน้อยลง เพราะคนที่จะก่อเหตุจะเกรงกลัว แนวทางการสืบสวนจับกุมคนร้ายทำได้เร็วขึ้น เพราะเรามีตาสับปะรดอยู่ทั่วทุกทิศ ที่ผ่านมาได้ใช้ประโยชน์จากศูนย์ RTCC ในการติดตามตัวคนร้ายได้หลายคดี
คนมาเรียกกันนั่งคนนั้นนะครับ
อันนี้คือ real time อยู่แล้วถูกไหม เนี่ยคือ real time คือเนี่ยตอนนี้มันวิ่งรถวิ่งกันอยู่นี่คือ real time ดูได้เลยนั่งมอนิเตอร์ดูได้เลยโอ้โหนี่มีตัวอาคารสำนักงานสองชั้น มันก็จะมีห้องควบคุมห้องเนี่ยศูนย์ควบคุมที่ผมนำเรียนว่าจะมีทีวีมี
คือเจ้าหน้าที่รับแจ้งนี่
แล้วเขาก็จะสั่งการทางวิทยุไปยังพื้นที่นั้นๆสมมติโทรในพื้นที่อำเภอเมือง มันก็จะไปติดเขาก็จะสั่งโรงพักเมืองเนี่ยไปตรวจสอบเมื่อกี้อาจจะมีคนโทรมาแจ้งว่าเห็นคนปีนเสาหอนาฬิกานะปั๊บทางวิทยุก็สั่งไปแต่ตรวจก็ไปดู ก็รายงานมาปุ๊บเจอแล้วอยู่บนนั่นกำลังเกลี้ยกล่อมอะไรว่าไปเนี่ยครับก็เป็นประมาณ ก็เลยมีนโยบายผมก็มีนโยบายที่จะให้สถานีตำรวจภูธร อื่นๆเนี่ยได้เอาแนวทางตรงนี้ไปดำเนินการในพื้นที่ของตัวเอง นะครับลองนึกภาพตามว่า ถ้าสถานีตำรวจภูธรในอำเภออื่นๆเนี่ยเขาได้ประสานงานเชื่อมระบบกล้องวงจรปิดไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐของท้องถิ่นอบต.เทศบาลต่างๆหรือของเอกชนตามบ้านเรือนของบุคคลต่างๆก็ตามเนี่ย แล้วมาดูได้เชื่อมโยงระบบมาที่สถานีตำรวจของตัวเอง และมีห้องควบคุมแบบเรียลไทม์แบบเนี้ยแบบที่สภ.เมืองเป็นต้นแบบแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะควบคุมอาชญากรรมทั้งในด้านของป้องปรามด้วยแล้วก็ในด้านของการสืบสวนติดตามจับกุมด้วยเมื่อเกิดเหตุแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ขยายผลต่อไปว่าในอนาคตเนี่ย ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างศูนย์รับแจ้งเหตุ191อยู่ที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง เมื่อศูนย์นี้แล้วเสร็จในสิ้นปีนี้นะครับเราก็จะลิงก์ระบบ จากทุกสถานีตำรวจ16แห่ง ไปโยงไว้ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ191ก็จะเป็นศูนย์ใหญ่ ในระดับจังหวัดที่จะดูแบบเรียลไทม์ควบคุมอาชญากรรมแบบเรียลไทม์ได้ เผชิญเหตุเฉพาะหน้าแก้ปัญหาได้อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเป็นเหตุจริงๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถมอนิเตอร์ในห้องควบคุมตรงนี้ แล้วก็สามารถสั่งการ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่หน้างานเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรได้นะครับ ก็คงจะต้องมี แนวทางหรือมีนโยบายในการขับเคลื่อนต่อไปมีการเพิ่มกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านก็ให้ความสำคัญ เราได้ของงบประมาณเพิ่มเติมไปในการติดตั้งกล้องเพิ่มอีก300กว่าตัว ในสถานที่แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เส้นทางที่จะไปยังแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะครับเพื่อให้มันครอบคลุมในภาพรวมของจังหวัดมากขึ้นนะครับคือผมเชื่อว่าถ้า กล้องมีมากขึ้นแล้วก็สื่อช่วยประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้กล้องในพื้นที่อำเภอเมืองตรังในจังหวัดตรังเนี่ยมีแนวโน้มที่จะติดเพิ่มขึ้นในสถานที่ต่างๆเนี่ย เมื่อกล้องเพิ่มขึ้นก็อย่างที่ท่านรองกับพอได้อธิบายเมื่อสักครู่เหตุที่จะเกิดขึ้นมันก็จะลดน้อยลงเพราะคนก็จะเกรงกลัวก็ต้องคิดนะพอรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสื่อจากอะไรต่างๆประชาสัมพันธ์ว่ากล้องเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกปีวันนี้300ตัว ปีต่อไป600ตัวเป็นพันตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย คนที่จะก่อเหตุก็ต้องคิดหนักแล้วว่าจะก่อเหตุดีไหมถ้าก่อเหตุขึ้นมาผลสุดท้ายก็ต้องโดนจับแน่นอน ตอนนี้เกิดเหตุในห้างสรรพสินค้าร้านทองเมื่อไม่กี่วันที่ชิงเอาสร้อยทองคำไป ผมเรียนตรงว่าไม่วิตกเลยนะครับเพราะว่า มีกล้องอยู่เยอะนะครับไม่ทันข้ามคืนแล้วก็จับตัวได้แล้ว นี่คือประโยชน์ของกล้องวงจรปิดนะครับนี้ด้านการสืบสวนหลังเกิดเหตุ นะครับด้านการป้องปรามก่อนที่จะเกิดเหตุก็อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับคนก็จะคิดเยอะขึ้นที่จะก่อเหตุอะไรต่างๆเพราะเรามีตาสับปะรดอยู่ทั่วทุกมุม นะครับจับจ้องคุณอยู่อะไรต่างๆนะครับนั้นก็ถ้าจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับก็ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถทำตามแนวนโยบายนี้ได้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับจังหวัดตรังมากขึ้นนะครับ
ตรังสตอรี่ รายงาน